สวัสดีครับทุกคนผม ByGuide กับผมไกด์วันนี้เราอยู่ในเกมใหม่นะฮะ Blade and Soul Revolution นะฮะ โอ้โห เกมก็เพิ่งเปิดเซิร์ฟมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเลือกตัวละครนะฮะ ผมกำลังงงอยู่จะเลือกตัวละครไหนดี ผู้หญิงก็สวยนะ ใช่ไหมตัวผู้หญิงก็สวยดี อะไรเนี่ย เผ่าธาตุมังกรโบราณ เอ้ย เอ่อ จิน จิน เป็นอะไรเนี่ย มีกังฟู master กับ Blade Master แหละ คือ อืม ไม่อะ อืม เอ่อ เผ่าจิน เผ่า พลังเต่าดำ ฮะ เต่าดำ เต่าดำเนี่ยนะ Force Master อ๋อ อันนี้จะเป็นผู้หญิงอย่างเดียวเลย อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นอะไรอ่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังเวทใช่ไหม พวกสายเวทอ่ะ อันนี้เป็น Blade Master นะ Blade Master เป็นพวกระยะประชิด อืม ดูจากตัวละครแล้ว อืม ตัวคิดว่าผมจะเลือกอะไรดีอ่ะ ผมต้องเลือก Force Master เนี่ย นะฮะ แต่งหญิงนะ รูปแบบ A รูปแบบ B ก็สวย C ก็ใช้ได้ อือหือ อะไรมันจะดีขนาดนี้ อุบ้า อุบ้า เฮ้ย ผมชอบทรงนี้ ผมชอบทรงนี้มากเลย ทรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็ธรรมดาไป เฮ้ย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็พอใช้ได้ อันนี้ก็ อืม เลือกยาก เลือกยากอะไรมันจะเลือกยากขนาดนี้ สีผม สีผมสีอะไรดีฮะ สีออกแดงๆไง สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวย สีนี้ก็โอเคนะ สี แต่ผมชอบสีนี้สุดๆไปเลย ผมจะเลือกระหว่าง G กับ G กับ J G กับ J ผมควรเอาไหนดี ลองมองจากข้างหลังนะ เฮ้ยผมเอาผมเอา G ดีกว่า ลองใส่เสื้อผ้าเสื้อนี้ ลองใส่เสื้อผมชอบเสื้อนี้มันดูเหมือนมันดู จีนๆดี ไม่ ไม่อะ ไม่อะ หน้าใช่ หน้าดูผิดหวังมากเลยผิดหวังกับหน้าตามากเลยอ่ะ หน้าตาคือแบบผมชอบหน้าแรกสุดๆแล้วผมชอบหน้าโหดๆอ่ะเข้าใจไหม สีผิวสีผิวสีผิว อันนี้ก็แดงเกินโอ้โหอันนี้ก็นิเกอร์เลย เออผมชอบแบบนี้มากกว่า ร่างกาย กลายเป็นอีอ้วนไปเลยเนี่ยโอ้โหสะโพกสะโพกโคตรใหญ่ เฮ้ยเรากำหนดรูปร่างได้ความ ความใหญ่ของหัว ไหวหัวใหญ่เกิน รอบอก อ๋อนี่ ความกว้างของไหล่ มีอะไรอ่ะมีความยาวของแขนอ่ะ อ๋อความยาวหน้าแขนหน้าแขนใหญ่ๆความสูงของเอว เหมือนกับสูงผิดมนุษย์มนาเกินไป นี่ก็ผอมเกิน สะโพก ความยาวขาความยาวต้นขาโอ้โห อือฮึ ไม่อะไม่อะผมชอบแบบนี้มากกว่าแล้วก็เพิ่ม เพิ่มอะไรดี เพิ่มแค่รอบอกอย่างเดียวพอ สวยอะ สวยสุดๆไปเลย จัดไปฮะ ใส่ชื่อตัวละคร ชื่ออะไรดี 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 ชื่อ ชื่อ ชื่อเหมือน channel แล้วกัน โอเค มา แล้วไงต่อ เทพจอมพลัง ฮงซอกกึน อะไร อะไร ทำไมอ่านยากเลย ตกลงเป็นชื่อจีนหรือชื่อเกาหลีฮงซอกกึนน่าจะชื่อเกาหลีฮะ ถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาให้กับศิษย์สำนักฮกบุญ ที่เขาเหินฟ้า ทำไมต้องเหินฟ้าด้วยอะ กำลังปีกวิเวกอยู่ อยู่ดูเดี่ยวปะ สันโดษ ปีกวิเวก โอเคฮะ แล้วเราควรทำไงต่อ องค์แรกฝันที่ไม่อยากตื่น ตาลอยๆนะพี่ อารมณ์เหมือน Black Desert เลย ไอ้กราฟิกคล้ายๆกันแหละ กราฟิกคล้ายๆกับ Black Desert แหละ ดูแม่นางที่เราแต่งมาฮะ ศิษย์น้องฮะ ศิษย์น้อง ศิษย์น้องตื่นเร็วฮะ สายโด่ง ศิษย์น้องงวงเงียอยู่เหรอ ใช่ โอ้โห เมื่อแต่ไกล quest แล้ว อ๋อ ถ้าจะมันเป็น Black Desert มาที่เป็น เออ มีแบบนี้ ตื่นได้แล้วมองแบบนี้ยังไงกัน เดี๋ยวทุกคนก็พาขี้เกียจหมดหรอก ใช่ใช่ โอเค งั้นเราข้ามไป สำเร็จฮะ แล้วเราก็ทำอะไรต่อ เดี๋ยวดูแม่นางของเรากัน หน้าเหมือนอะไรอะ หน้าโหดๆนี้ชอบดิ อะไรฮะ มาหาปรับอะไรกัน ปรับ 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 เออ นี่ไง setting คุณภาพกราฟิก มา สูงสุดไปเลย ดูสิ โอ้โห โอ้โห คือแบบ โคตรจะรีด frame rate อะ ทุกคนดูน้ำ ทุกคนดูน้ำ ทุกคน น้ำใส น้ำใสมาก ไม่ใช่มาก แต่ผมรู้สึกว่ามัน lag frame rate มัน frame rate มันตกอะ อืม คุณภาพกราฟิก งั้นเอาเป็นปานกลางก็พอฮะ อืม งั้นคุณภาพกราฟิกเอาสูง ส่วนพวกนี้ลดลดลงมาหน่อย โอเค แต่ช่างมันเถอะ มันไม่ได้แก้ปัญหา lag ได้เลย frame rate มัน drop ๆอยู่นะ เราควรทำไงต่อ อ๋อ ใช่ ลูกศรชี้ที่พื้นอยู่ โอเค เตรียมตัวฝึกฝน ปลุกปลุกไอ้บ้าที่ตื่น กิวฮง กิวฮง กิวฮงหน้าตามนี้สุดยอดไปเลย ไม่มีใครจะสวยกว่าแม่นางเราอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฮาวาฮาวาจุง ไอไอเผ่านั้นปะ เผ่าเผ่าตัวเตี้ยๆปะผมจำไม่ได้ว่าเผ่าชื่ออะไร ร่องรอยซิปี้มูซอง ชื่อนี่โคตรเกาหลี ชื่อโคตรเกาหลีนี่เรากำลังอยู่ในซีรีส์เกาหลีนี่มันท่านารูโตะชัดซื่อ ตึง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  อ่ะหมดจะเล่นไป ไปต่อฮะ ดูสิ กราฟิก Black Desert ชัดนี่มันเป็นกราฟิกที่มือถือสมัยนี้จะทำได้อะ สูงสุดแค่นี้ใช่ไหม อยากให้มันสวยกว่านี้ แต่มันก็สวยได้แค่นี้แหละ เมฆฝนตั้งเขาไปแล้ว เฮียมูซองโอ้เฮียที่ตาลอยๆตอนแรกนั่นเอง อะไรอะไร หืม มารผจญ ตาฝาดเอา เอา โอ้โห จีวอลบิล นั่นไงโอ้โห ฮะอะไร เมื่อกี้อะไรลอยอยู่บนฟ้า ก็แค่ทำ quest อะ ทำ quest ทำ quest level up นะครับทุกคน มา อ่ะไปไม่ต้องไม่ต้องเดินเองอะ มีปุ่มอัตโนมัติอยู่อะ หงซอกกึนโอ้ไอ ผู้เฒ่าเนี่ยผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่าห้อยตะเกียงเนี่ยนะโอเคช่างไม่ต้องฟัง ไม่ต้องอ่านนะทุกคนเราจะดำเนินเรื่องไปอย่างไวๆฮะ อือฮึ อืมดูหนังสือหนังสือไหน หนังสือไหนหนังสือไหนอ๋อหนังสือนี่ ทุกเล่มนี่เหมือนกันหมดเลย หงซอกกึนอะ เรียก เสียงเรียกท่านอาจารย์เนี่ย โอ้โหกิ้งอ่ะ ตีลังกาด้วย ทำไมต้องมีเอฟเฟกต์ลมตีหน้าด้วยเนี่ย นี่ไงเอาผมยาวมาแล้วมันเด้งดี อะไรโอ้ไอ้นี่เท่ไอ้นี่เท่ ให้ดูหนังสือ เออช่างมันช่างมันช่างมันไปไป อ่าเราเป็นศิษย์แล้วนะฮะ อือหือเสื้อทรงวงเอวสุดยอดมาก เลเวลสามที่เรียบร้อยครับทุกคน เกมนี้มีอะไร เกมนี้มีอะไร มีอะไร มีรางวัลกิจกรรม อ๋อ รางวัลกิจกรรม อ๋อ กิจกรรมนี้ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ย ได้อะไรอะ อะไรสักอย่าง something แล้วก็มีอะไร รางวัลเช็คชื่อ รางวัลเช็คชื่ออย่าลืมมาเก็บกันนะครับ แล้วก็นี่ สองหมื่น สองหมื่นนี้เยอะไหม อยากรู้ อะไรอยู่ในกระเป๋า อ๋อ นางหีบ หีบ อารมณ์นี่ยังก็เล่น Black Desert กราฟิกอยู่กันแหละ Unreal Engine สี่ Unreal Engine สี่ ไป ทำ quest ต่อ แบบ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 เริ่มการฝึก Begin Training อ่ะ เริ่มฝึก เคล็ดลับวิชา เคล็ด เคล็ดลับวิชาอะไร ไป ไปต่อ ทำ quest นี้แล้วพอแค่นี้ก็ได้ อุบา อุบา พลังเวทของเราช่างแข็งแกร่งจริง พลังเวทไฟปะ อยากสู้เองอะ อยากสู้เอง นี่ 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 อะไรเนี่ย ไม่ ตี ตีนี่ได้ไหม ตีครูฝึกได้ปะ อะไร หุ่นไม้ หุ่นไม้ลงยัน ยองมุกคลื่นเหมัน อ๋อ คลื่นเหมันสโลศัตรู อ๋อ แล้วก็ใช้คลื่นมังกรเพลิง ท่าชื่อทานโคตร โคตรธรรมดา ข้ามไป นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องกำหนดเป้าหมายกันจะใช้ได้ ต้องล็อก target กันปะ ซื่อ วิ่งไป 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 หึงขึ้นเขา ไป ข้าม ไป ไปที่หน้าผา ไปที่หน้าผาทุกคน วูบ วงกระโดด เพื่อกระโดดสูง แล้ว เฮ้ย เหาะได้ ไม่ใช่เหาะดิ มันพุ่งชัดๆอะ ไอ้ยา เฮ้ย ระบบนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น เฮ้ย โอ้ย เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่คือแบบโดด โดดนี่ไม่ดูเลย ผมอยากลองอีกรอบ อยากลองอีกรอบ ยี่อ๋อ หนึ่งกระโดดแล้วก็พุ่งทะยานโอเคได้ได้ได้ ไหนอ๋อ เราต้องการจะข้ามไปทางโน้นฮะ ต้องวิ่งกัน วิ่งสิ วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งพุ่งทะยานเออเอา คืออะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ไปไปต่อ หาก เอช พี ของตัวละครหมดลงสามารถคืนชีพณจุดนั้นได้โดยการฟื้นฟูลมปราณ โอ้เย่ หุ่นไม้ ตีปกติก็ตายไหม วายวายตีปกติไม่ตาย เออเออ อันนี้อะไร อ๋ออันนี้อันติป่ะ เอ้ยไม่ใช่อันติอันติล็อกอยู่ ฟื้บนี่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  ไปคุยต่อมูซองไป ไปต่อใครสนใครสนอ้าวตีกับมูซองไอ้ไอ้มูซองไอ้มูซองนี่แตกแตกแตก อืออะไรลองมานอกวงฟื้นฟูลมปราณสิ อ๋อสรุปคือ ออกจากพื้นที่อันตรายเพื่อฟื้นฟูลมปราณ โอเค นั่งเข้ายาน เอามาเยอะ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 อี สุดยอด อ้าวมูสองหายไปแล้วนะทุกคน อ๋อระหว่างที่เราฟื้นฟูลมปราณฮะถ้าโดนตีนิดหนึ่งจะเสียชีวิตในทันทีนะ อย่าตายห้าในทันทีเลยตายห้าในทันทีเลยไอ้ โป้ง ไป ไปต่อไปต่อไป เราต้องทำอะไร คุยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไปมันไม่สนนะเราจะทำลาย target อย่างเดียว เรา วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห มันแกรกนี่แหละ พี่ขวานของเราอะพี่ขวานเราเดี้ยงไปที่เรียบร้อยแล้ว ฝากลูกเบียร์เขาด้วยเออไม่ใช่ แหมไอ้หน้าบากนี่เอง เออไอ้อ้วนไอ้อ้วน เอ้าหลวงพ่อ เอออ้าว อ้าวตาย อีนางนี่อือหือ อ้าวเดี้ยงกันหมดสำนักเลยฮะอ้าว อ๋อไอ้นี่เป็นบอสใหญ่ปะ เนี่ย คนสวยคนสวยเนี่ยคนสวยมันบอสใหญ่ปะ คนสวยนี่น่าจะเป็นสายเมดดอบคุมสุนทยาที่ไหนโอ้โห อ๋อแม่นางนี่ชื่อจินซอยอนฮะ
หมายถึงนักเรียนเหรอ หรือว่าให้พวกมา ประมูลราคา
นะฮะได้เวลา join the fight ฮะ join the fight โห ลูกสมุนเท่มาก ไป บุม เราจะตีระยะไกลได้ครับเราเป็นสายเมจ แต่เราจะบางหน่อย
อืม อืม อืม
โอเคปีศาจอัญเชิญ เดี่ยง
อืม
อะไรอ่ะ อ๋อมูซองมูซองมันอยู่ฝั่งนู้น
อืม
มูซองมันอยู่ข้างตัวร้าย
อืม อ่า
ปีตาลอยๆแล้ว
ประกาศรับสมัครนักเรียนชั้นม หนึ่ง ยี่สิบสองเมษายนใช่ไหม มาแล้ว เออ อ่าตัวนี้แหละ keyword อะไรตัวนี้น่าสนใจมาเนี่ย ประกาศรับสมัครม สี่
เรียบร้อยฮะอาจารย์เดี้ยงแน่นอนอะเอ้า อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
อ่า เออ อ๋อผลการ คัดเลือกนักเรียน
อะไรกันอะไรฮะสัตว์สัตว์ลับ
สุดท้ายบอกพวกที่สอบไม่ติดใครอยากไปเสริมห้อง
ไอ้ยะ
นี้ใช่ไหม
กลายเป็นดาบอ่ะ อืมอืมพุทธเต่าของเราอะ โอ้โห limit break โอ้โหลมลมมันแรงขนาดซัดคนปิวได้เลย
ของใช้หลัก
อะไรกัน
ที่โรงเรียนใช้
ผู้เฒ่าเต่ากล้ามโตโหมดอะ
มันเป็น
อะไรกันผู้เฒ่าเต่ากล้ามโตโหมดนี่เอง ไปกำจัด จินซอยอนนะ หกสองเกิดหลบหลีกอ๋ออันนี้
ดูตรงเนี้ย
พริบตา
เดี๋ยวมันขึ้น
หลบหลีกนี่มันบิงหลบ ไอ้ยะ อ๋อถ้าโจมตีจากข้างหลังจะโจมตีรุนแรงอะ ไปไปอืมอืมหามุมก่อนหามุมก่อนหามุมก่อน ฟูฟู เราต้องตีไปด้วยเวทไฟของเรามันแข็งแกร่งจริงอะ โอ้โหเต่าเต่าฮะ โอ้โห หน้าแกโหดมากเลยหน้าแกโหดโคตรโหด เมื่อกี้หน้ายังจิ้มลิ้มอยู่เลย ปูทำไมปูไม่ใช่ดาบอะ
มี
อะไรอ่ะเมื่อกี้
อะไร
อือหืออะไร
เอาไว้เนาะ
อะไรกันโอ้โหมีเราเป็นตัวประกันละ
การมอบตัว เว้ย
เอา ก็ดูไว้สิ
การมอบตัวนักเรียนห้องพิเศษวิทยาศาสตร์ อะไร คณิตศาสตร์ก็ยังมีสอบ
โหดาบนี่เท่
พี อีไง
อะไรพลังขึ้นเต่าอ่ะโอ้โห
เขายังไม่มอบตัวเลย
เกือบเรียนพลังขึ้นเต่าแล้ว
ที่ห้าพฤษภา
เอาสองสอง
อะไรอันนี้
มันเปิดรายงานที่แหละ
อุบา คาตานะเฮียเท่มาก
แล้วเขา
โอ้เมื่อกี้ยังกล้ามโตอยู่เลย ถ้าเมื่อกี้โยนมาแล้วปักเท้านี่คือแบบ ฮามากเลย ไอ้ดาบนี้ต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่าง
นี่ เอ่อ
เชื่อผมมันไม่ปล่อยหรอก
ชั่วโมงหน้า อ่าว่าจะเอา
ปล่อยละ
มอบ
พอปล่อยแล้วเอาแม่นางคนสวยปล่อยซะงั้นฮะ
จะได้เข้าห้องพิเศษ
ไม่ อาจารย์เอีย
นอกห้องไอทีห้องพิเศษนะ ไม่สีเนาะ บอกตอนนี้ แล้วก็ เอส เอ็ม พี แค่นั้นแหละอ่ะดู มีฉันรู้มีประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบ
เดี่ยงฮะ ไม่รอด
เหรอ
เห็นกันอยู่หลัดๆแม่นางแม่นางคนสวย
นี่เหรอ ใช่
นางคนสวยจัดการ
ดู
ผู้เฒ่าเต่าของเราไปแล้ว
ก็มีตรงนั้น
หัวร้อย
นี่ประกาศ
ด้วยความโกรธแค้นฮะ ตามพล็อตเดิมเลย
ทางนี้ก็
อือ
เอ็ม ที พี
อ๋อห้องพิเศษ
ตกหน้าผาไป
ปสามเดิมมาพรุ่งนี้
ประกาศการรับนักเรียนรับ
เออ รับนักเรียนแบบนี้อะไร
Flashback
ไม่รับนักเรียนจังหวัดเขาประกาศอยู่ตรงไหน
ภาพ flashback แล้วก็พุ่งขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยอ้าว นึกว่าจะมีพลัง
เออสามถึงสองพฤษภา ตารางอยู่แล้วนะไปทีละเปาะดูทีละวัน รับสมัครนักเรียนมหนึ่งมสี่ ที่มีตัว
ตกมาขนาดไม่ตายอ่ะ
มหนึ่ง
โหดขนาดไหนตกมาสูงขนาดนั้นไม่ตาย
นี่ นักเรียน แล้วนี่มีอะไร สอบคัดเลือกและคะแนนโรงเรียนอ๋อ ก็ก็นี้แหละ แต่ไม่เกี่ยวกับมสามเดิม สอบคัดเลือกและคะแนนโรงเรียน
รอดตลอด ตัวเอกรอดตลอดนะ
สอบคัดเลือก อ้าวแล้ววันไหนอ่ะ
ฮะ
แล้ววันไหน
ฝ่ามือสองพฤษภาไง
ไม่วันที่สอบอ่ะ
ไม่รู้ ต้องดูในเฟซบุ๊กหรือเปล่า ในนี้เขาไม่ค่อยลง
สอบคัดเลือกคะแนนโรงเรียน
อื้อหือดูซอนพุง
เอ๊ะ มึงทำอะไรอยู่
ดูซอนพุงอะ
สอบคัดเลือกและคะแนนโรงเรียนตั้งแต่ที่สี่ ดูดิเขาไม่เขียนว่า สมัครทางไปรษณีย์หรือขนส่งเอกชนจ่าหน้าซอง งาน งานรับนักเรียน จ่าหน้าซอง
โอเคครับ ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ ByGuide ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามนะครับสำหรับ เนี่ยในเรื่องก็ช่วงต้นก็ประมาณเท่านี้นะฮะ
แล้ว
สำหรับวันนี้ก็บายครับ สวัสดีครับ
เอา
ไปละ บายบาย
ไป